ตึ้ง อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อือหือ ตีไข่เลย มาตีไข่ปรุงรส อันนี้ผงผงปรุงรสนะคะ นี่ นี่ข้าวเรามีแค่นี้นะคะข้าวสิบบาท นี่ค่ะเราปรุงไข่เสร็จแล้วก็ข้าวลงไปผสมเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่ โห เสียงดังฟังชัดนี่สัตว์เลี้ยงที่บ้านนะคะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะทีนี้เราก็ไปเตรียมกระทะค่ะทุกคน นี่ อุ้ยนี่ร้อนของแท้ อ่ะเราตั้งไฟไฟไฟอ่อนกว่านี้นะคะอันนี้คือไฟแรงมาก นี่ไฟอ่อนๆกว่านี้ ใช้ไฟ อ่อนๆนิดนึง นี่ค่ะข้าวที่เราได้ ลงไปเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม โอ้โหเหลืองน่ากินเลย อารมณ์เหมือนข้าวกี่เลยเนาะ นี่นะคะกลับด้านนิดนึง อืมสวยมากค่ะทุกคน อีกด้านหนึ่งค่ะโอ้โหไม่เซียนทำไม่ได้นะคะนี่ ลีลาการ คืออยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วไข่พระอาทิตย์ ไปกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะ หลังจากที่ไปดูวิธีการทำแล้วนะคะที่นี่ค่ะ
นี
น่ากิน่มากๆน่ากินไหมครับ
น่ากินครับ
โอ้สุดยอดเลยหอมไหมหอมไหมลูก
หอมครับ
สุดยอดค่ะเมนูนี้แบบ เด็กๆถ้าจะชอบค่ะ
หอมครับ
เอางั้นก็เอาซอสมะเขือเทศที่ใส่ใส่ที่ถ้วยตัวเองเนาะ นี่
จะเอามาทำอะไร
นี่ไงกินกับ ไข่พระอาทิตย์ นี่คือไข่ไข่พระอาทิตย์นะลูกนี่ ไข่พระอาทิตย์ นี่ มาชิมดูสิ อืม
อ๋ออ้ำจุ่ม ไม่ใช่
อืม อืม
อร่อย
อืม คือดี
ดีเลย
คือดีมาก คือจิ้มกับซอสมะเขือเทศนะคือแบบ
อืม อร่อยมาก
อร่อยมากเลยลูก
อร่อยมากครับชอบครับ
ชอบไหม นี่คือไข่พระอาทิตย์
อืมอยากกินตลอดไป
กินหมดเลย ไข่หอมไม่ใหญ่เลย อ่ะชนกัน อ่ะจิ้มชนกัน มา ชนกันเลย อืม ดีทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองทำดูนะคะง่ายนิดเดียวง่ายมากเลย ตึ้ง อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อือหือ ชอบเต็มปากพูด
อืม
อ๋อสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้นะคะคือแบบขอเวลาไปกินเจ้าตัวนี้ก่อนนะจะได้กินแบบเต็มที่เต็มที่วันหลัง ช่องของ แม่จะทำมาทำอะไรให้ดูก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแม่ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
ขอลา
ขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ
ครับ
อายเขินไม่เคยกินข้าวหน้ากล้องใช่เปล่าลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย คอปเตอร์มา เอาแล้วครับอาหารคอปเตอร์มาเลย ว้าวสวัสดีครับ ว้าว เอาดูสายไม้แม่สิ ทำไงอ่ะ